สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องขององคมนตรีนะครับ และก็ที่มาขององคมนตรีกันนะครับ ใน หมวดที่สองนะครับของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยในหมวดที่สองเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ในมาตราสิบเนี่ยนะครับได้บัญญัติเอาไว้ว่า พระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานองคมนตรีคนหนึ่งและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกินสิบแปดคนประกอบเป็นคณะองคมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นองคมนตรีเนี่ย แต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่ทรงเลือกนะครับ มีประธานคนหนึ่งนะครับและก็องคมนตรีอื่นอีกไม่เกินสิบแปดคน ประกอบเป็นคณะองคมนตรีนะครับ ซึ่งคณะองคมนตรีเนี่ยก็มีหน้าที่ในการถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษาและก็มีหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ ต่อมาในมาตราสิบเอ็ดเนี่ย การ การเลือกและการแต่งตั้งองคมนตรีหรือการให้องคมนตรีพ้นจากตำแหน่งเนี่ยให้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยนะครับโดยให้ประธานรัฐสภาเนี่ยเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานองคมนตรีหรือให้ประธานองคมนตรีเนี่ยพ้นจากตำแหน่ง และก็ให้ประธานองคมนตรีเนี่ยเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรีอื่นหรือให้องคมนตรีอื่นเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับ ทีนี้ต่อมาในมาตราสิบสองเนี่ยองคมนตรีนะครับจะต้องไม่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระพนักงานรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือสมาชิกหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมืองหรือข้าราชการเว้นแต่การเป็นข้าราชการในพระองค์ในตำแหน่งองคมนตรีและต้องไม่แสดงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใดๆด้วย ในมาตราสิบสามเนี่ยก่อนเข้ารับหน้าที่องคมนตรี จะต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ตามด้วยชื่อผู้ปฏิญาณนะครับขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการนะครับนี่เป็นคำปฏิญาณก่อนที่องคมนตรีจะเข้ารับหน้าที่นะครับต่อมาในมาตราสิบสี่เนี่ยองคมนตรี พ้นจากตำแหน่งเมื่อตายลาออกหรือมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่งนะครับนี่ก็คืออ่า ที่มานะครับคุณสมบัติและหน้าที่ขององคมนตรีนั่นเองนะครับ